โอเค เข้าเรื่องตรงๆเลยแล้วกัน วิดีโอเนี้ยเราจะมาพูดเรื่องการช่วยตัวเอง มนุษย์เราอ่ะน่าจะแทบไม่มีใครที่ไม่เคยทำ แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ใช่แค่มนุษย์ไง จริงๆอ่ะสัตว์อื่นก็สามารถช่วยตัวเองได้ แล้วสัตว์อื่นในที่เนี้ยเราก็ไม่ได้หมายถึงแค่สัตว์จำพวกลิงด้วย อันนั้นอ่ะคนอาจจะจินตนาการได้ไม่ยาก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน หรือว่าแม้แต่นกก็สามารถช่วยตัวเองได้ ถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างอันที่เห็นกันบ่อยๆอ่ะก็น่าจะเป็นหมาที่ชอบไปคร่อมนู่นคร่อมนี่ บางทีก็มาคร่อมคนก็มี ม้าก็เช่นเดียวกัน คือมันจะเอาของมันอะไปถูหรือว่าไปฟาดกับของต่างๆ แล้วที่น่าทึ่งคือแม้แต่นกบางชนิดก็ชอบถู คือมันจะถูกิ่งไม้ใบไม้กองหินกองดินเอา แต่ว่าอันหนึ่งที่เราชอบมากคือเม่น ด้วยความที่มันสามารถขดตัวเป็นก้อนกลมๆได้ ตอนที่เม่นจะช่วยตัวเองอ่ะมันจะงอตัวแล้วอมของตัวเองไปเลย หรือถ้าเป็นปลาโลมา อันเนี้ยก็จะแปลกไปเลย คือมันจะใช้ปลาที่ตายแล้วมาเป็นตัวช่วย อารมณ์แบบ Sex toy ยังไงก็ตามพฤติกรรมเนี้ย ถ้าลองนึกดูดีๆ มันดูจะย้อนแย้งในเชิงวิวัฒนาการมาก คือเราจะเสียเวลานั่งทำกิจกรรมกับตัวเองไปทำไม ไปมีเพศสัมพันธ์เลยน่าจะดีกับสปีชีส์มากกว่า เพราะว่ามีโอกาสทำให้มีลูกได้ แถมตอนที่ทำก็ happy ไม่ต่างกัน ประเด็นคือก่อนหน้านี้เรามีความรู้เรื่องการช่วยตัวเองของสัตว์ค่อนข้างน้อย เพราะว่าหัวข้อนี้ไม่ค่อยมีคนอยากทำเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่างานของคุณคือการไปนั่งสังเกตสัตว์ช่วยตัวเองทุกวัน ก็น่าจะรู้สึกแปลกๆใช่ปะ แต่ว่าในปัจจุบันน่ะนักวิทยาศาสตร์เริ่มสนใจหัวข้อนี้มากขึ้น ซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆอ่ะการช่วยตัวเองมีความสำคัญในทางวิวัฒนาการในระดับหนึ่งเลย อีกัวน่าทะเลเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นชัดมากว่าทำไมการช่วยตัวเองถึงมีประโยชน์ คือในช่วงที่อีกัวน่าผสมพันธุ์กัน การแข่งขันมันสูงมาก เวลาอีกัวน่าตัวเล็กๆกำลังผสมพันธุ์บางทีอีกัวน่าตัวที่ใหญ่กว่าจะเข้ามาไล่แล้วแย่งตัวเมียไป ด้วยเหตุเนี้ยอีกัวน่าตัวเล็กๆก็เลยช่วยตัวเองเพื่อเก็บสเปิร์มไว้ในถุงเฉพาะ ตอนที่ผสมพันธุ์กับตัวเมียจะได้ปล่อยของมาได้ทันที เพิ่มโอกาสให้ตัวเองมีลูก หรือว่าอย่างกระรอกเคฟอ่ะมักจะช่วยตัวเองหลังจากที่เพิ่งมีเพศสัมพันธ์เสร็จ ซึ่งอันเนี้ยถ้าฟังทีแรกอาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่จริงๆในกรณีเนี้ยการช่วยตัวเองมีประโยชน์ในการฆ่าเชื้อที่อาจจะอยู่ในร่างกาย ให้นึกว่าเหมือนเป็นการล้างท่อก็ได้ แล้วประเด็นคือกระรอกพันธุ์เนี้ยไปสุดทางมากเวลาช่วยตัวเอง คือมันจะใช้ทั้งปากและมือในเวลาเดียวกัน สัตว์อีกชนิดที่น่าสนใจคือลิง เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มาก คือมันก็มีบันทึกมานานแล้วแหละว่าลิงหลากหลายสายพันธุ์ช่วยตัวเองทั้งตัวผู้และตัวเมีย ซึ่งลิงมันก็ใช้มือเหมือนคนเนี่ยแหละ แต่ว่าบางตัวก็มีความคิดสร้างสรรค์เอาผลไม้มาช่วยก็มี งานวิจัยเมื่อไม่นานมานี้พบว่าการช่วยตัวเองในลิงตัวผู้มีฟังก์ชันอยู่ อย่างแรกคือการช่วยตัวเองให้ใกล้เสร็จก่อนที่จะไปมีอะไรกับลิงตัวเมีย ก็จะทำให้สเปิร์มเข้าไปไวขึ้น ซึ่งอันเนี้ยก็คล้ายๆกับเคสของอีกัวน่าที่เราบอกไป เพราะว่าลิงที่เป็นจ่าฝูงอ่ะก็จะชอบมาก่อกวนลิงที่ตัวเล็กกว่า เวลากำลังมีเพศสัมพันธ์เหมือนกัน อย่างที่สองคือการหลั่งสเปิร์มอยู่เป็นประจำก็จะทำให้ล็อตใหม่ที่ออกมามีความ fresh มากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้โอกาสที่จะปฏิสนธิสำเร็จเพิ่มขึ้น ยังไงก็ตามงานวิจัยชิ้นนี้สรุปไว้ว่า จริงๆอ่ะสัตว์บางทีมันก็ช่วยตัวเองเพราะมันแค่รู้สึกดี ซึ่งความรู้สึกดีก็อาจจะนำไปสู่ความอยากมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งในท้ายที่สุดก็เป็นผลดีในเชิงวิวัฒนาการ เอาล่ะก่อนจากกัน ตอนนี้พูดมาก Podcast ย้ายไปอยู่อีกช่องแล้วนะ ซึ่งก็คือช่องพูดมาก Podcast แล้วก็ตอนนี้พูดมาก Podcast มีภาพแล้วด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากดูพูดมากแบบมีภาพ ก็ไปซับช่องนั้นกันได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย